สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับคลิปอ้ายเจิ้นนะครับบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับ บรรยากาศใกล้ค่ำนะครับ คนก็ยังเดินทยอยจับจ่ายใช้สอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ผัดเผ็ดนะครับ วันนี้ร้านผัดเผ็ดผัดป่าก็มีมาให้บริการนะครับ สารพัดผัดเผ็ดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้กินอะไรดีกับอ้ายเจิ้นนะครับอ้ายเจิ้นมีเมนูมาแนะนำหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเจิ้นพาไปชมนะครับไปกันเลยครับ
นี่นะครับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ร้านผัดป่าก็มีมาให้บริการนะครับ ยกครัวกันมาที่ตลาดเลยนะครับ สารพัดผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดนกกบหมูป่า ปลาไหลนะครับ ร้านต้มยำปลารวมมิตรนะครับ สารพัดต้มยำปลานะครับปลานิลปลาช่อน ต้มกันใหม่ๆร้อนๆที่ตลาดเลยนะครับ กับร้านอีสานพาแซบเสาะกาวนะครับ
เมนูนี้นะครับต้มยำปลานิลนะครับสดๆปลาสดมากนะครับ ขายตัวอะไรเนี่ย ไก่ทอดเกลือนะครับ เจ้าเด็ดนะครับ เจ้านี้
จิ้มรสเด็ดเลย
ครับสีสันน่ารับประทานมากเลยครับนี่นะครับ
เมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นร้าน ต้มหัวหมูนะครับ ลิ้นหมู ต้มกันใหม่ๆร้อนๆนะครับยั่วๆกับน้ำจิ้ม3รสนะครับ ร้านบาร์บีคิวย่างไม้ละ5 บาทวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับ สำหรับเมนูเด็ดคลิปนี้ก็จะเป็นร้านยำกบนะครับยำกันใหม่ๆ สดๆที่ตลาดเลยนะครับ กับร้านขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิ น้ำยาแกงเขียวหวานนะครับ ชุดละ 30 บาทนะครับ เมนูของหวานก็จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์รวมมิตรนะครับ สารพัดหลากมีให้เลือกมากมายนะครับ กับ นมสดนะครับ ใช้นมสดไม่ใช้กะทินะครับ ร้านนี้หอมหวานเข้มข้นมันนะครับ โรตีใหม่ๆร้อนๆก็มีบริการให้ทุกวันนะครับ กับตลาดนัดอินเตอร์ยามเย็นของเรา สำหรับเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับ กับน้ำผลไม้ ปั่น สดๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้กับคลิปอ้ายเจิ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ กับคลิปอ้ายเจิ้นสำหรับคลิปนี้อ้ายเจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ